สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ กับทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับวันนี้ครับ กับแปลงที่ 43 ครับผม พิกัดที่บ้านแกลงครับตำบล สำเภาลูนครับผม นี่ฮะ อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับผม กับรูปแบบนาราทาวาครับ ทำได้สวยงามมากครับบ่อนี้ครับน้ำออกนิดนึงครับแล้วก็ดินไม่สไลด์นะครับสวยงามจริงๆครับตัวนี้ นี่ฮะ ให้ดูความสวยงาม และความ มีระเบียบเรียบร้อยของบ่อครับ กับพื้นที่ของท่านเจ้าของแปลง อันนี้เป็นโมเดล1ไร่ครับ กับการทำงาน เมื่อวานทำไปครึ่งวันครับมาได้ครึ่งวันก็ทำเลยแล้วก็วันนี้ก็ น่าจบวันนี้แหละครับผมนี่ฮะ พอดีเลยครับผมไม่สูงมากครับผมก็ทิ้งดินมาถึงนี่ นี่ฮะ ทิ้งดินถึงสุดนี่เลยครับผมโอ้สวยงามครับผม เป็นแปลงที่สวยงามเลย เพราะว่าดินตรงนี้จะใช้เป็นการ ปลูก ขึ้นไปที่โคกเลยครับผมปลูก ผักปลูก พืชล้มลุกได้สบายๆครับผมเพราะว่ามันจะเป็นที่สูงขึ้นนิดนึงครับผม ใช้ดึงดินไหมครับนี่ มาดูการทำงานของเจ้า sk200sm ครับผมเนี่ย กับฝีมืออาจารย์เจตครับ กับบ่อ1ไร่ วันนี้น่าจบแน่นอนครับก็ทางนู้นเป็นบ่อที่2เสร็จแล้วก็ดึงคลองไส้ไก่ครับผมก็สุดนี้ไส้ไก่เนี่ย รอบสระมาก็ขนมครกสุดท้ายก็ออกไปเลยครับผม ก็เลยเพิ่งมาถ่าย YouTube ครับผมวันนี้ นี่ฮะให้ดูความสวยงามของบ่อ นี่ฮะ สวยงามครับผม ฝีมือสุดๆครับ ถือว่าทำงานตรงไหนก็ไม่อายใครครับถ้าทำอย่างนี้ครับสวยงามครับผม การดึง slope ครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ คลองตรงนี้เป็นคลองเชื่อมระหว่างบ่อครับผมบ่อ1กับบ่อ2ครับผม เนียบเนียนกริบครับผม อันนี้น่าจะเป็นฝีมือของเจ้า XCMG ครับผม เนาะ อาจารย์ปอน ทำงานได้สุดยอดเหมือนกัน นี่มาดูของจริงครับอาจารย์เจตครับ รีดไปอย่างเนียนกริบครับผม โอ้น้ำออกด้วยครับผม สวยงามมากครับ เป็นเหลี่ยมเป็นทรงได้สวยงาม แล้วก็มีนาอยู่ตรงนี้ครับผม โมเดลนี้มีนาอยู่ตรงกลาง เรามีโคกนิดๆตรงนั้นครับผม ถือว่าสวยงามครับผม กรีดได้เนียนกริบเลยครับผม ฝีมือใช้ได้เลย พี่บ้องอันนี้ไอ้คันเหลืองทำบ่ ฝีมือจานปอนใช้ได้แล้วครับผม โอเคแล้วครับ นี่ฮะ ก็เหลือตรงนี้นิดนึงครับผมก็ลงไปดึงให้ถึง4 เมตรก็คือแล้วก็ขุดหลุมคกตรงนู้นก็คือจบ วันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับวันนี้ ยังไงเราก็ให้จบแล้วก็ย้ายรถคือเย็นนี้ไปเลยครับผมเนาะ จะย้ายเย็นนี้แล้วครับผมกับทีมงานของเรา ทีมงานรถขุด สลัดรถขุดโคกหนองนาครับผม กับทีมงานขุดโคกหนองนาปั้นโคกหนองนา กับงานพัฒนาชุมชน อำเภอบัวเชษครับผม วันนี้ก็เจ้า XCMG กับจานปอนก็ได้ไปย้ายไปที่ทำงานที่บ่อ3 ไร่แล้วครับผม ก็แบบเดียวกันครับ นาราทาวาครับกับบ้านสำเภาลูนครับผม อันนั้นจะเป็นแบบ3 ไร่ครับผมโมเดล3 ไร่ เป็นแบบตัวเดียวกันอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ ให้ดู พื้นที่ของท่านสวยงาม วันนั้นผมเป็นคนเลือกแบบให้ทางผู้ประกอบทางกลุ่มเป้าหมายเองครับผม ให้มัน เหมาะสมกับพื้นที่ของท่าน ดูอย่างนี้ฮะ ต้องดูอย่างนี้ความสวยงาม นี่ฮะ เป็นชั้นเป็นเบอร์อันนี้เป็นบ่อที่2ครับผมแล้วก็ มันจะมีคลองเชื่อมครับผมไปบ่อแรกครับ อีกประมาณสัก2 ชั่วโมงก็น่าจะจบครับผมกับการแต่ง แล้วก็ ให้เรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาอะไร ข้างล่างจะเป็นดินกรวดครับผมแล้วก็มันดูความสวยงาม เป็นดินกรวด ทำงานง่ายครับอย่างนี้ แล้วก็ทำงานวันนี้ฝนไม่ตกก็เลยถือว่าเป็นความโชคดีของเรา ตั้งแต่เมื่อวานตกในนิดนึงครับผมแล้วก็วันนี้ยังไม่ตกครับผมแต่ก็ บรรยากาศก็มาครับน่าจะเย็นนี้น่าจะมาครับผมเนาะ สวยงามครับผม เจ้า SK 200 เราทำงาน สบายๆเนิบๆกับจานเจดครับ ฝีมือครับผม คนขับฝีมืออยู่แล้วครับผมใจเย็น หน้าตาไม่พอใจเย็นครับแต่ก็ใจเย็นนะใช้ได้ครับผมเนาะ ทำงานออกมาดี ถือว่าเรา ทำงานแล้วมีคนชื่นชอบเราก็ดีใจครับผมเนาะ ในการทำงานของเรา ดินข้างบนก็น่วมนิดๆครับผมก็จะลำบากตรงนั้นมันจะเป็น มันก็เป็นตอไม้ครับมันเลยดูเละไปนิดหนึ่งฮะ คือแบบตัวนี้เจ็ดก็ทำมาเราทำมาอยู่ประมาณ 4-5 บ่อก็เริ่มเข้าใจงานแล้วครับเอาแบบตัวนี้ออกมา ทำอย่างนี้ถึงจะได้แล้วเราพอมองแบบเรื่องวิธีการจัดการดินได้แล้วครับผม ก็เลยจะง่ายขึ้นในการทำงานครับผม ตรงนั้นดินพังดินสไลด์ครับผม พาเพื่อนๆมาดู การทำงานของเจ้า SK 200 กับทีมงานสวัสดิ์รถขุดโคกหนองนาครับวันนี้ กับทีมงานรถขุดโคกหนองนามืออาชีพครับ ชอบตรงนี้ครับทำได้สวยมากครับผม ดึงเนี่ย เกิน2 เมตรแน่นอนครับ ดึงเผื่อไว้เลยครับ เพื่อความสวยงาม พามาดูบ่อใหญ่ครับ สวยงามครับผม มาดูฝีมือทีมงานของเรา ภาคแรกนี่ลึกที่2 เมตรครับแล้วก็ทิ้งเบิร์มไปที่1 เมตรแล้วก็ลงมาอีก2 เมตร แล้วลงแล้วพักอีก1 เมตรก็ลงมาอีก2 เมตรครับน้ำออกเลยครับผม สวยงามเลยครับทีนี้ เลยพาเพื่อนๆมาชมกันครับ นี่ครับ คลองเชื่อมบ่อนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์สุรัตน์รถขุดโคกน้องนากับทีมงานรถขุดโคกน้องนาด้วยนะครับเนาะก็ฝากผลงาน ของเรา แล้วก็เผื่อมีท่านใดต้องการทำโคกน้องนา เรายินดีให้คำปรึกษานะครับผมเนาะ ให้คำปรึกษาฟรีครับผม ออกแบบให้ฟรีครับผมเนาะดูหน้างานให้ได้เลยครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเรียนรู้เรื่องของแบบของ การขุด มาหลายบ่อหลายแปลงมากครับผมแล้วก็ เรียนรู้เรื่องแบบมาเยอะครับกับ การทิ้งดินการโยนดินการจัดการดินครับผมเนาะ ก็เลยฝากทีมงานเราอีกรอบหนึ่งครับผมเนาะ งั้นก็ขออนุญาตคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม